ฮัลโหล
สวัสดีจ้าออยางศรี
สวัสดีครับ
อ้าวเป็นจังไดว่างอยู่บ่โทรไปเป็นจัง
<laughs> ว่างอยู่ว่างแล้ว
ว่างแล้ว
มื้อเช้าโทรมานั่นคืออ๋อบ่ได้ถือโทรศัพท์ไปนำไปไอ้เอางัวอยู่นาออกคอกอยู่เทิงหนาว
โอ้อากาศคือเป็นจังซี่ล่ะออหึ
จังว่าหั่นตัวโอ้ยมันคือหนาวแท้
มันสิแล้งหรือมันสิจังไดคือจังมาหนาวช่วงนี้
จักแล้ว เหมือนอากาศหนาวไปเพิ่น ว่าร้อนขึ้นกับอากาศอุ่นขึ้นกับมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วก็สิมีพายุเข้ามาอีกโอ้ย
อากาศเปลี่ยนแปลงสิบ่ไหวเดะนี่
บ่ไหวแล้ว
อืมหมานบ่สามหนึ่งออกสามสองมาเป็นตาซังเถอะหึ โอ
<laughs> บ่ห้มานซ้ำก็ยังว่า
มันขี้หายโพดเนาะ
โอ้ยตะนายว่ะ
แต่ว่าเลขเด่นหาก็หกเข่าเนาะทั้งหลักร้อยทั้งหลักสิบ
แม่น
เสียดายครับ
ยังว่าบอกให้เอฟ
อืม
ซี จับตาเบิ่งให้ดี
อืมเลขเด่นนี่เนาะ
แต่ว่าแปดสามสามแปดดังคักเด้อบ่ออกเด้อล่างบ่ออกอีหลี
เอา ดับอยู่อีหลีเนาะคือดับอมตะดับแข็งคักอีหลี
ดับ ดับ ดับดูอยู่อีหลียังว่า
อืมแห่งย่านอยู่มีสามแปดแปดสามดังคักดังแน่ดังเลขดับสิอยู่บ่เนาะอู้ผ่านฉลุยสิมาตามต่อตัวเลขว่าจังไดงวดนี้เฮา
แม่นสาวว่านะ ได้ไว้แล้วเฮ็ดไว้แล้วล่ะ
ได้ไว้แล้วได้ไว้แล้ว
ทำมื้อวานมื้อก่อนพุ่น
ที่เอาเอาตามต่อตัวหนึ่ง
ก็คิด เอาตามต่อเนาะ
จ้าหนึ่งเมษาจ้า
ครับหนึ่งเมษา เลขเด่นก็คือสามเจ็ดแปดเด้อ
สามเจ็ดแปด
ครับเด็กเด่นเด่นที่สุดเลยล่ะ
จ้า
จับตาเบิ่งให้ดี
จ้า
มาละ บ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งหรือสิมานำกันบ่หรือสิมาทั้งสองตัวอีกบ่
เมียนอยู่ค่ะงวดวังหันทั้งสองตัวเลย
ไอ้ เลขวิ่งก็พอจับเจ็ดกับแปดเด้อ
เจ็ดกับแปดจ้า วิ่งบนล่าง
ครับครับ ครับวิ่งบนล่างเจ็ดกับแปดนี่แหละ จับคู่
ค่ะ
เก้าสอง
เก้าสอง
สามห้า
สามห้า
สองห้า
สองห้า
เก้าห้า
เก้าห้า
สามเก้า
สามเก้า
สองแปด
สองแปด
นี่แค่นี้แหละ
จ้า
ที่ออจับห่วมเลขวิ่งกับมีแต่สองแปดนั่นแหละ
ค่ะ
เอฟ ซี ท่านใดมัก หรือว่าเบิ่งหลายๆคลิปหลายๆนี่เบิ่งถ้ามันเข้ากันก็จับ เอาเด้อ
จ้าไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
พิจารณาเอาพิจารณาเบิ่ง
มีหกคู่ จ้า
พอเป็นแนวทาง
จ้า
อันเลขดับล่างตรงๆเด้อ
จ้า
ถ้ามาตรงกับ ซื้อก็ซื้อน้อยๆไป
จ้า ตัวกลับมาได้เนาะ
นี่ ครับตัวกลับมาได้
จ้า
สี่หก
สี่หก
ห้าแปด
ห้าแปด
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
หนึ่งหก
หนึ่งหก
สองเก้า
สองเก้า
ครับมีแค่นี้แหละ
จ้า เอา
มี
หนึ่งหก
มีตัวกลับกลับกันก็คือหกหนึ่งกับหนึ่งหกนั่นแหละ
จ้า แมนค่ะ คืองวดบางหันเนาะสามแปดแปดสามกับกลับเนาะ
แมนคือจังงวดบางหันละสามแปดแปดสาม
อืม
ตรงๆเลย
อืม จ้า สองเก้านี่ ดับตรงเด้อเก้าสองมาได้ เพราะว่าเลขเก้าสองนี่ทั้งอให้มาอยู่
ครับ ครับครับครับคือมาได้คือเก้าสองข้างล่าง
จ้า จ้าคือดับสายแข็งดับอยู่ค่ะอีหลีดังบันไดก็เอาอยู่แต่ว่าปีหนึ่งปีงวดบางหันนี่คือหลุดเทียเดียวแค่นั้นปีหกเจ็ด หลุดแค่งวดเดียวจ้า
หลุดเทียเดียว ครับ
กะผิด
หลุดเทียเดียวคือ
จ้า
คือสองสามนั่นแหละ
อืมจ้าก็ให้เบิ่งเนาะจอบเบิ่งเนาะอ๋อก็เป็นแค่แนวทางเลขดับ
ครับปีนี้ก็ปีหกหกแปดแล้วก็คือดับอยู่มาตลอด
จ้า แมนค่ะยังบ่หลุดค่ะดับอยู่ทุกงวดเก้าหางนี่ดับอยู่คู่งวด
ยังบ่หลุด
ดับเฉพาะตัวตรงตัวกลับมาได้เนาะ
ครับครับครับ
ฟังให้เข้าใจนำเพราะว่ามีตัวเลขน่าลงทุนกับตัวเลขดับ
ครับ
จ้าคันว่าเห็นเลขดับแล้วก็ อ่า ถ้าว่าโอ้มั่นใจเลขเจ้าของก็ต่อยจักหน่อยก็ได้แต่ว่าก็อย่าทุ่มหลายเพราะมันดับอยู่
ครับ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 
จ้าแมนอยู่แมนอยู่บ่ฝันบ่หยังเลยติอ๋อบ่นั่นเลยบ่
บ่บ่ฝันมันฝันบ่คิวดอกสาวฝันนะเทีเดียวก็คือแล้วเลยเด้อ
จ้าเลขสูตรคำนวณเนาะให้เทียเดียวคือแล้วเลยบ่มีโค้งสุดท้าย
ครับครับ เลขดับก็ เบิ่งเอาเลขดับก็ดับอยู่มาตลอดนั่นแหละ
จ้าค่ะ ก็เป็นแค่แนวทางเลขดับเนาะค่ะ
เป็นแค่แนวทาง
จ้าดังปานใด
เอา
ก็ดับอยู่คักอยู่บักสามแปดก็ถือว่าสุดยอด
ครับครับ
เอางวดนี้ก็จอบเบิ่งเนาะว่าสิดับอยู่บ่
ครับครับ จอบเบิ่ง ถ้ามันมาสบเลขดังเขา
ค่ะ
ก็คือว่าต่อยเบิ่งจักน้อยถ้ามันตรงเลขดับ
จ้า จ้าค่ะ
โตกลับนั่นจังค่อยฟาดหลายๆโลด
โอ้จ้าจ้าตามนี้ละเนาะสายวิ่งสายหลุดกระจอบเบิ้งเลขสามเลขเจ็ดเลขแปดนี่ละ
แล้วก็ ครับครับแล้วก็ สามารถ ขึ้นบนได้เด้อเลขดับเนี่ย
จ้าไปบนได้ เนาะ
ถ้าได้มาดังๆกับฟาดบนหนุน
จ้า
หนักๆ
ค่ะ จ้าดับล่างตรงๆอ่านพร้อมให้เข้าใจเนาะอ๋อ
ครับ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 
ค่ะค่ะเอาฟังหยังถึงพี่น้องแฟนช่อง เอฟซี
เอาเอฟซี
เนี่ย
อยู่ไกลอยู่ไกลก็พิจารณาเบิ่งเด้อถ้า ใครได้ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็พิจารณาเอา
อืม
ถ้ามักคู่ใดคู่หนึ่งก็จัดเอา
จ้า
เบิ่งไปแค่ก้อนก็ได้
จ้า
ถ้าเลขดับนั่นถ้ามันดับตรงๆจังซี่แล้วดับล่างตรงๆจังซี่แล้วถ้าได้มากก็ พิจารณาเบิ่งค่อยๆต่อยเอา
จ้าค่ะ
แต่ว่าสามารถออกบนได้
ค่ะอ๋อจ้า
สามารถออกโตกลับได้
จ้า
ถ้าตัวตรง
อืม
คันดับล่างตัวตรงจังซี่ก็ พิจารณาเบิ่งเอา
จ้าค่ะเอาจังใดก็เฮงปังๆจ้า
ต่อยไว้จักน้อยก็ได้
ค่ะอ๋อเฮงเฮงปังปังๆวันนี้ก็ได้
เอา ครับให้สาวบ้านนาโชคๆมันๆคือกันเด้อ
ค่ะ ค่ะเช่นกันค่ะ
ปังๆเลยงวดนี้ก็ได้
ค่ะอ๋อสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสาวบานาจะทวนตัวเลขของอยางสีให้ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะอันนี้เป็นเลขวิ่งหน้าลงทุน แล้วก็เลขจับคู่จ้ะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนเนาะค่ะเด่นสามแปดเจ็ดเด่นสามตัวนี้จังได้ก็มาให้เห็นค่ะสองตัวมาตัวหรือมาถึงสามตัววิ่งเจ็ดกับแปดบนรางจ้าจับคู่เก้าสองสามห้าสองห้าเก้าห้าสามเก้าสองแปด ค่ะอันนี้ตัวเลขหน้าลงทุนเด้อค่ะ เอฟ ซี จ๋า ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเพราะคลิปนี้มีเลขดับล่างตรงๆด้วยจ้ะอันนี้สำหรับงวดที่ผ่านมา เข้าไปที่ห้ากับหกเนาะค่ะ ห้าหกสามเลขออกเข้าไปที่ห้าเลขวิ่งเนาะค่ะแต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นให้พลาดพี่น้องจ๋าให้สามหนึ่งออกสามสอง ค่ะ อันนี้นาลงทุนเด้อ เอฟ ซี จ๋า มีของเก่ามาเปรียบเทียบพร้อมจ้ะเอาแคปหน้าจอจ้าเดี๋ยวสิให้เบิ่งเลขดับเนาะค่ะดับล่างตรงๆจ้ะเอาค่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งเลขดับเด้อจ้ะ ค่ะอันนี้ดับล่างตรงๆนะคะตัวกลับสามารถมาได้นะคะ งวดที่หกแล้วจ้ะดับอยู่หกงวดนี่งวดเจ็ดจ้ะ ดับล่างตรงๆหนึ่งเมษาหกแปดเนาะจ้ะสี่หกห้าแปดหกหนึ่งเจ็ดสี่แปดเจ็ด เก้าศูนย์ศูนย์สามหนึ่งหกสองเก้า จ้ะ สองเก้านี่รู้สึกว่าดังคักแล้วจ้ะสองเก้าเก้าสองแต่ว่าสองเก้าต่อยไปจักหน่อยก็ได้เก้าสองสามารถมาได้เด้อค่ะแต่บนก็ไปได้จ้ะ แต่ว่าเลขดังงวดวังหันสามแปดก็เอาอยู่จ้านี่สถิติงวดเก่า เอาอยู่จ้ะ สามแปดแปดสามดังคักโพดผู้บักหมูบักเขียบดับอยู่เด้อ เอฟ ซี จ้าสามนากะวันอยู่ว่าสิดับบ่อยู่ ก็ถือว่าดับอยู่จ้ะ หกงวดติดแล้วพี่น้องงวดนี้งวดที่เจ็ดจ้ะปีหนึ่งงวดงวดอ่าปีหกเจ็ดนี่หลุดแค่ครั้งเดียว ค่ะหนึ่งปีนี้สิหลุดจากงวดหรือว่าจะเดินดีทุกงวด บ่แน่นอนค่ะอันนี้ดับล่างตรงๆตัวกลับมาได้ หกหนึ่งหนึ่งหกนี่เพิ่นกลับไม่พร้อมนี่ จ้ะ เอาเดี๋ยวสิเปรียบเทียบ อันนี้แคปหน้าจอกันจ้ะ อ่าบัดที่นี่ถึงเลขหน้าลงทุนเลขเลขดับอ่านในกระดาษพร้อมเด้อ เอฟ ซี อ่านในกระดาษพร้อมจ้ะแล้วก็ฟังให้จบฟังให้เข้าใจน้ำเนาะค่ะ เอาเห็นคลิปนี้เฮงปังๆด้วยๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ